วันนี้ท่านทำความดีแล้วหรือยัง ท่านจะสะสมแฟ้มความดีได้อย่างไร ท่านจะมีส่วนร่วมสร้างความดีที่ไม่สิ้นสุดในช่องทางไหนบ้าง ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมและรับฟังรายการความดีที่ไม่สิ้นสุด พบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย อาทิเช่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิสมาเอล ลุตฟี จปะกิยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุกรีหลังปุเต ผู้ช่วยศาสตราจารย์มัสลันมาหามะ และท่านอื่นๆอีกมากมาย เริ่มวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทุกๆวันศุกร์และเสาร์ รับชมได้ทาง Facebook Live WAQAF TV
ของมุสลิม
TaawoonTV
สวรรค์ฟิรดาซี
ตะอาวุนเรดิโอ หนึ่งร้อยจุดห้าศูนย์ Mhz วิทยุริสาละห์ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า Mhz วิทยุอัลกุรอ่านดารุสสลาม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า Mhz และวิทยุในเครือข่ายสถาบันอัสสลาม วากัฟ ความดีที่ไม่สิ้นสุด โอกาสสำหรับการสะสมแฟ้มความดีของทุกคน